เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีน้องๆท่านกันด้วยนะครับผมใคร เนซ่า อะไรวะ จำชื่อมึงได้อ๋อเนซ่า Channel นะครับ ผมก็ วันนี้ก็ไม่รู้จะมาทำอะไรครับชุดทำฟาร์มไม่มีก่อนนะเพราะคลิปที่แล้วพังไป วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมขออภัยกันอย่างยิ่งขออภัยนะครับ ขอลองใช้ skin พี่เวฟสักครั้งหนึ่งเถอะครับผม ขอใช้สักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ สักครั้งเดียวนะครับ ผมบอกว่าผมก็จะไม่ใช้อีกเลยนะครับขอใช้สักครั้งเดียวครับ ได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ ใครนะครับ สร้างนะ มาเรา นี่เราก็จะ ครับชุด กันนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยมากเลยนะครับ เพราะ เสียงดังจริงเปิดโทรทัศน์นะครับไม่อ่ะ แค่ ไม่ค่อยสบายไอ ฝนก็ตกอีกตอนนี้ เด็กก็กัดโอ้ย เอ๊ะมือไหน เอ๊ะ โอ้ย โอ้ยมือโอ้ยโอ้ย เลเวล24เยี่ยม แกกินข้าว เร พาร์ทนี้ก็จะ ไม่ มีอะไรทำเลย แล้วก็คือตา มา คิดกัน อุ้ยครับ ยุงกัด เราจะทำเป็น คลิปแรก ไหนวะแกจะ ทำไมวิ่งเร็วอ่ะ ทีนี้ไม่ตายแล้วเราลูกแล้ว โอเคนะครับมาต่อกันต่อเลย อ้าวมืด มืดแล้วล่ะ มืดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ อันนี้เป็นแกะของเราเป็นตัวลากนะครับแต่ว่ามีตัวไม่มีอะไรนะครับ เป็นแล้วกันล่ะ ลูกจะไหนพ่อนะ พ่อมาแล้ว พ่อไปนอนก่อน มันนึกขึ้นได้ว่าครับ ได้บ้างนะ ผมนึกได้ ว่าชั้นบนเราสร้างเพื่อ นะสร้างเพื่ออะไร บนก็ว่างเปล่าไม่ค่อยได้ขึ้นนะ ต้องตัดละ คนลึก โอเคมาต่อกันต่อเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยกันเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ดังที่สุด ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ แกะตัวนี้ก็ แกะ นี่เข้ามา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 นี่ โอ้ โอ้ยเพิ่งเคยตัวเดียวมัน โอ้โหเสียวมากเสียว มันเสียว เลย แก่ได้ ดีก็คือ ใช่ไหมมันไม่ใช่ลูกเอง ใช่ลูก สองคนนี้ โอ้ มีอะไรไหม ล็อกเราแล้ว โอเค เอาแล้ว ในที่สุด เรามา ที่ไหน ตามมา ตามมาตามมา ตาม ตาม สร้างถนน นี่ปลูกผักที่เราปลูกไว้ แค่นี้ก่อน ไม่จริงเลย เป็นไปเยอะเลย โหมันอักดูมันอัก ทีม ที่เรา เออ เออ สร้างถนน สร้างถนน ที่สุด ที่สุด ที่สุดที่สุดเลย ว่าเราจะรู้อย่างที่เราคือแบบว่า เฮ้ย โอ้โหที่จะห้องเลย เจอ โอ้ จริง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  จริง นะ เออเนี่ย เรานี่แหละ เวลากูให้ขึ้นไปแล้วเดี๋ยว กูแบบ ว้า เออคือกูพูดเลยกู มันบอกว่าเว้ย แปะไว้กูไม่บอกว่า ไอ้แน่น่า พูดเรื่องอะไร ภาษาเพื่อ ผมก็นึกว่า นะ ลงทุน โอเคนะครับยังไง part นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ครับ